ในเดือนมีนาคมปี 2010 ร่างไร้วิญญาณของเจเน็ต เมอร์ฟี่หญิงสาว วัย 28 ปีถูกพบ ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆของเธอในเมืองแอชวิลล์รัฐนอร์ทแคโรไลนาคดีสะเทือนขวัญครั้งนี้ทำให้กรมตำรวจท้องถิ่น ต้องตื่นตัวอย่างหนัก เพราะเจเน็ตทำงานเป็นเลขานุการอยู่ที่นั่นนำไปสู่การสืบสวนที่เปิดโปงเครือข่ายของการทุจริตและการหักหลังและที่อยู่ศูนย์กลางของเรื่องทั้งหมด นี้ก็คือกัปตันนาธาเนียลบาร์นายตำรวจที่เคยได้รับความเคารพนับถือแต่กลับมีความเกี่ยวข้องลับๆกับอาชญากรรม และความพยายามอย่างสุดชีวิต ในการปกปิดร่องรอยของ เขาจบลงด้วยการฆาตกรรม เรื่องราวในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเจเน็ตและการเปิดโปงชีวิตสองหน้าของบางกลายเป็นหนึ่งในคดีที่น่าขนลุกที่สุดของแอชวิลล์ทำให้ชื่อเสียงของกรมตำรวจถูกทำลายย่อยยับ และสร้างความตกตะลึงให้กับชุมชน เช้าวันที่ 12 มีนาคม 2010 ความเงียบสงบของย่านเมเปิลโกรฟถูกทำลาย โดยการค้นพบอันน่าสะพรึงกลัวเจเน็ต เมอร์ฟี่เลขานุการสาวที่ร่าเริง และเป็นที่รักของทุกคนในกรมตำรวจแอชวิลล์หายตัวไปเป็นเวลาหลายวันการหายตัวของเธอผิดปกติอย่างมาก เพราะเธอเป็นคนตรงต่อเวลามีความเป็นมืออาชีพ และทุ่มเทให้กับงานเป็นอย่างมาก เมื่อมิสซิสเอเลนคาร์เตอร์เพื่อนบ้านของเจเน็ตสังเกตเห็นว่ามีกลิ่นแปลกๆโชยออกมาจากอพาร์ตเมนต์ของเธอความกังวลของเธอ จึงกลายเป็นความหวาดกลัวมิสซิสคาร์เตอร์ครูเกษียณที่อาศัยอยู่ข้างห้องมานานกว่า 20 ปีตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจทันที เจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุเวลา 9:15 น.พร้อมกับเสียงวอรถตำรวจที่ดังก้องทำลายความเงียบของเช้าวันฤดูใบไม้ผลิมิสซิสคาร์เตอร์ร่างกายแม้จะผอมบางแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นยืนรออยู่บนระเบียงมือของเธอสั่น ขณะอธิบายให้ตำรวจฟังว่าเธอไม่ได้เห็นเจเน็ตมาหลายวันแล้ว เธอคิดว่าเจเน็ตอาจจะทำงานกะดึกเหมือนที่เธอเคยทำเป็นประจำ แต่กลิ่นนั้น กลิ่นเหม็นคาวฉุนแสบจมูกมันไม่เหมือนอะไรที่เธอเคยได้กลิ่นมาก่อนมันรุนแรง กดทับเหมือนหมอกหนาที่แผ่กระจายไปทั่ว เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปในอพาร์ตเมนต์แบบหนึ่งห้องนอนของเจเน็ตภาพที่พวกเขาเห็นไม่ใช่สิ่งที่คาดคิดไว้เลย ห้องนั่งเล่นที่เคยอบอุ่น และเป็นระเบียบบัดนี้กลับกลายเป็นความโกลาหล ที่ไร้ความเป็นระเบียบ โดยสิ้นเชิงโต๊ะกาแฟถูกคว่ำลงเศษกระจกแตกจากโคมไฟตกแต่งสะท้อนแสงแดดยามเช้าหมอนอิง กระจัดกระจายทั่วพื้นห้องและมีรอยเลือดจางๆเป็นทางยาวจากพรมในห้องนั่งเล่นไปสู่โถงทางเดิน เวลา 9:37 น.เจ้าหน้าที่พบร่างไร้วิญญาณของเจเน็ตนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นห้องนอน ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ ลำคอของเธอมีรอยจ้ำแดงเข้มจากการรัดคออย่างรุนแรง ร่างของเธอที่เคยดูเรียบร้อยไร้ที่ติบัดนี้กลับถูกทำลายด้วยความโหดเหี้ยม นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคดีที่จะทำให้ทั้งเมือง ต้องสั่นสะเทือนเธอต้องทนทุกข์ทรมาน ดวงตาที่เคยเปล่งประกาย บัดนี้แข็งค้างสะท้อนเพียงความหวาดกลัวและเจ็บปวดอย่างสุดขีด ห้องนอนเต็มไปด้วยความโกลาหล ลิ้นชักถูกเปิดอ้าเสื้อผ้าถูกโยนกระจัดกระจายราวกับมีใครค้นหาบางสิ่งอย่างเร่งรีบ เวลา 10 นาฬิกาสถานที่เกิดเหตุถูกปิดล้อมตำรวจแอชวิลส่งยอดนักสืบ2คนเข้ามารับช่วงคดี แมทธิวเครนชายวัย 40 ปีผู้เงียบขรึมและผ่านเหตุการณ์สะเทือนขวัญมานับไม่ถ้วนแต่ครั้งนี้ ความรู้สึกหนักอึ้งในท้องของเขาบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรง โอลิเวียเจนเซนนักสืบสาวผู้มีไหวพริบเฉียบแหลมเริ่มตรวจสอบทุกซอกมุม เธอสังเกตเห็นสิ่งสำคัญบางอย่าง ไม่มีร่องรอยการงัดแงะประตู เจเน็ตเป็นคนระมัดระวังเธอไม่มีทางเปิดประตูให้คนแปลกหน้าแน่ๆซึ่งหมายความว่า เธอรู้จักฆาตกร รอยบนลำคอของเธอบ่งบอกถึงการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ ฆาตกรไม่ได้แค่เข้ามาเพื่อฆ่าแต่มีเหตุผลส่วนตัวที่ทำให้ต้องปิดปากเธออย่างโหดเหี้ยม เวลา 11:15 น.อดีตแฟนหนุ่มของเจเน็ตช่างเครื่องยนต์ท้องถิ่นที่มีประวัติเรื่องการพนันและความรุนแรงถูกระบุว่าอาจเป็นผู้ต้องสงสัย เพื่อนบ้านเคยได้ยินพวกเขาทะเลาะกันอย่างรุนแรงหลายครั้งเสียงดังจนลั่นออกไปถึงโถงทางเดิน แต่เครนกับเจนเซนรู้ดีว่าบางครั้งผู้ต้องสงสัยที่ชัดเจนที่สุดก็ไม่ใช่ตัวการที่แท้จริง ฉากอาชญากรรมบอกเล่าเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันเป็นการฆาตกรรมที่มีแผนการ บางสิ่งที่ดำมืดยิ่งกว่า ขณะค้นหาอพาร์ตเมนต์เครนสะดุดตากับกระดาษโน้ตฉีกขาดใต้โซฟา กระดาษที่ยับยุยี่ดูเหมือนจะถูกทิ้งไปอย่างเร่งรีบ และที่มุมล่างมีตัวอักษรย่ออยู่2ตัว NB รายละเอียดนี้จะตามหลอกหลอนนักสืบไปตลอดทั้งวัน เจนเซนผู้รอบคอบเริ่มร้อยเรียงเหตุการณ์สุดท้ายของเจเน็ต เวลา 13 นาฬิกาพวกเขายืนยันได้ว่าเธอออกจากที่ทำงานในเย็นวันที่ 10 มีนาคม ลงเวลาตอน 18:42 น.เพื่อนร่วมงานเล่าว่าวันนั้นเธอดูไม่เหมือนเดิม เธอดูลังเลมองข้ามไหล่บ่อยครั้ง มือของเธอกำกระเป๋าแน่น ราวกับเก็บความลับบางอย่างที่บอกใครไม่ได้ และเมื่อถึงเวลา 14:15 น.ตัวอักษร NB บนกระดาษโน้ตกลายเป็นหลักฐานที่น่าขนลุกยิ่งขึ้น เจ้าหน้าที่หน้าใหม่คนหนึ่งกระซิบเบาๆ อักษรย่อนี้ตรงกับชื่อกัปตันนาธาเนียลบาน ชายผู้ทรงอิทธิพลในกรมตำรวจเจ้าของบุคลิกที่มีเสน่ห์และภาพลักษณ์ผู้นำ แต่บางทีความจริงอาจไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็น ทีมพิสูจน์หลักฐานเริ่มเก็บตัวอย่างรวบรวมหลักฐานและบันทึกความเสียหาย และท่ามกลางกองหลักฐาน มีกรอบรูปแตกกระจายอยู่บนพื้น ภาพถ่ายที่เคยสมบูรณ์บัดนี้แตกร้าว ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย เศษแก้วกระจายเกลื่อนพื้น ภาพถ่ายข้างในแตกร้าวเป็นเสี่ยงๆในภาพนั้น เจเน็ตยิ้มสดใสอยู่ท่ามกลางเพื่อนร่วมงานในงานเลี้ยงของกรมตำรวจ แต่เมื่อมองใกล้ขึ้น กัปตันบานยืนอยู่ข้างหลังเธอมือของเขาวางเบาๆบนไหล่ของเธอ ยิ่งวันผ่านไปน้ำหนักของคดีนี้ก็ยิ่งกดทับหัวใจของนักสืบทั้งสอง เจเน็ตเมอร์ฟี่ไม่ใช่แค่เหยื่ออาชญากรรมทั่วไป เธอคือคนที่พวกเขาเคยทำงานด้วย คนที่นำเสียงหัวเราะและพลังบวกมาสู่กรมตำรวจ และตอนนี้พวกเขากำลังสืบสวนการฆาตกรรมของเธอ เวลา 17:30 น.ของวันแรกในการสืบสวน พวกเขากลับมีคำถามมากกว่าคำตอบ ใครกันที่เข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเจเน็ตในคืนนั้น อะไรที่ทำให้พวกเขาต้องลงมือฆ่าอย่างโหดเหี้ยม และที่น่าหวาดหวั่นที่สุดอักษรย่อ NB แท้จริงแล้วหมายถึงอะไร เดือนกุมภาพันธ์ 2010 นาธาเนียลบานใช้ชีวิตตามปกติ ในฐานะกัปตันกรมตำรวจแอชวิลล์ ในวัย 52 ปีเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นเสาหลักของกรมตำรวจ เครื่องแบบไร้ที่ติดน้ำเสียงทรงอำนาจ และสถิติการไขคดีระดับสูงทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ของชุมชน แต่ภายใต้ฉากหน้าที่สมบูรณ์แบบนั้น เขาซ่อนความลับบางอย่างไว้ ความลับที่อันตรายถึงขีดสุด หากถูกเปิดโปงเขาจะถูกทำลายอย่างไม่มีทางหนี ตลอดกว่าทศวรรษที่ผ่านมา บานมีความเกี่ยวข้องกับเครือข่ายอาชญากรรมใต้ดิน เครือข่ายนี้ดำเนินกิจการผิดกฎหมายอย่างเงียบเชียบ การพนันเถื่อน การลักลอบขนสินค้า การฟอกเงินผ่านธุรกิจท้องถิ่น และบานคือผู้คุ้มกันเงาของพวกมัน เขาทำให้หลักฐานหายไป เขาทำให้การสืบสวนล้มเหลว แลกกับผลตอบแทนมหาศาล บ้านหรูริมเมือง BMW สีดำมันวาวที่เปล่งประกายยามต้องแสงอาทิตย์ เขาสร้างกำแพงปกปิดตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่แล้ว ทุกอย่างเริ่มพังทลาย เมื่อเจเน็ตเมอร์ฟี่ค้นพบสิ่งที่เธอไม่ควรเห็น ในฐานะเลขานุการ เจเน็ตคือคนที่จัดการเอกสารทุกอย่างในกรมตำรวจ เธอเป็นคนพิถีพิถัน ใส่ใจรายละเอียด และบ่อยครั้งที่เธอทำงานจนดึกดื่น เพื่อให้ทุกอย่างเป็นระเบียบ คืนหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ ในขณะที่เธอกำลังตรวจสอบไฟล์เก่า เธอเจอบางอย่างที่ไม่สมเหตุสมผล รายงานทางการเงินบางรายการถูกฝังอยู่ในเอกสารราชการ ตัวเลขมันไม่ตรงกัน มีเงินก้อนใหญ่ถูกโอนเข้าไปยังบัญชีของบริษัทล่องหน เธอยังพบความผิดปกติในเอกสารการสืบสวนหลายฉบับ ธุรกิจท้องถิ่นที่เคยถูกสอบสวนในคดีผิดกฎหมาย กลับปรากฏอยู่ในรายงานที่ถูกเก็บถาวร โดยไม่มีเหตุผล แรกๆเจเน็ตคิดว่าอาจเป็นแค่ข้อผิดพลาดทางเอกสาร แต่ความสงสัยของเธอทำให้เธอเริ่มขุดลึกลงไปอีก และสิ่งที่เธอพบ มันน่ากลัวเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ ชื่อย่อ NB ปรากฏในทุกคดีที่มีเงื่อนงำ และทีละนิดปริศนาก็ค่อยๆคลี่คลาย ความจริงที่ซ่อนอยู่ค่อยๆโผล่ขึ้นมา และเจเน็ตเมอร์ฟี่ก็เข้าใกล้อันตรายมากขึ้นทุกวินาที นาธาเนียลบานชายทองคำของกรมตำรวจ เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้สมรู้ร่วมคิดในอาชญากรรม แต่เขาคือผู้บงการทุกอย่าง เมื่อเจเน็ตตระหนักถึงความจริงที่เธอค้นพบ ความตื่นตระหนกก็ถาโถมเข้าใส่เธอ เธอรู้ดีว่าเธอไม่มีทางเผชิญหน้ากับบานตรงๆ ได้ เขาทรงอิทธิพล เขาเป็นที่เคารพนับถือ และที่สำคัญ เขาสามารถทำลายชื่อเสียงเธอหรือทำให้เธอหายไปได้ในพริบตา ชั่วขณะหนึ่งเธอคิดจะปล่อยวาง บอกตัวเองว่านี่ไม่ใช่ปัญหาของเธอ แต่การปล่อยให้อาชญากรลอยนวล การปล่อยให้บานยังคงใช้อำนาจในทางที่ผิด มันกัดกินหัวใจเธอทุกวินาที เธอตัดสินใจรวบรวมหลักฐาน หวังว่าเธอจะเปิดโปงเขาได้โดยไม่ต้องเปิดเผยตัว กลางวัน เธอพยายามทำตัวเป็นปกติยิ้มแย้มเหมือนเดิม เธอยังคงพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน และแม้แต่กับบานเอง เธอก็ยังต้องฝืนยิ้มให้เขา ทุกครั้งที่เขาเดินมาทักทาย พร้อมรอยยิ้มอบอุ่นที่ดูไม่จริงใจ แต่ในยามค่ำคืน เธอคัดลอกเอกสาร ดาวน์โหลดไฟล์ลับ จดบันทึกทุกอย่างลงในสมุดไดอารี่ ทุกหลักฐานถูกเก็บไว้ใน USB ไดรฟ์ซ่อนอยู่ในกล่องของที่ระลึกเก่าๆใต้เตียงของเธอ เมื่อกุมภาพันธ์ผ่านไปและมีนาคมเริ่มต้นขึ้น เจเน็ตเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่เปลี่ยนไป คืนหนึ่งขณะเดินกลับบ้าน เธอรู้สึกว่ามีรถคันหนึ่งกำลังตามเธอมา เธอหันไปมองอย่างรวดเร็ว BMW สีดำคันคุ้นตา ก่อนที่มันจะเร่งเครื่องหายไปในความมืด วันต่อมา เธอกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์และพบว่าประตูห้องของเธอแง้มอยู่ ของในห้องไม่ได้หายไป แต่มันถูกเคลื่อนย้าย เหมือนมีใครบางคนค้นหาอะไรบางอย่าง ความหวาดระแวงเริ่มกัดกินเธอ เธอเริ่มตื่นตัวกับทุกเสียงทุกเงาที่เคลื่อนไหว โทรศัพท์จากเบอร์ที่ไม่รู้จัก เริ่มโทรเข้ามาทุกค่ำคืน และเมื่อเธอรับสาย ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงความเงียบก่อนสายจะถูกตัดไป ที่ทำงาน บานดูเหมือนจะสนใจเธอมากขึ้นเป็นพิเศษ เขาใช้เวลานั่งอยู่แถวโต๊ะของเธอบ่อยขึ้น ถามเธอว่าเป็นยังไงบ้าง หรือพูดขึ้นลอยๆ ว่า ช่วงนี้ทุกอย่างดูเงียบจังนัก แม้คำพูดของเขาจะฟังดูเป็นมิตร แต่เจเน็ตรู้ว่านั่นคือคำขู่ที่ถูกปกปิดไว้อย่างแนบเนียน 10 มีนาคม เธอถึงจุดแตกหัก คืนนั้น เธอฝากข้อความเสียงถึงนักสืบโอลิเวีย เจนเซ่น ในข้อความนั้น เธอไม่ได้เอ่ยชื่อของบานโดยตรง แต่เธอบอกไม่ถึงการทุจริตภายในกรมตำรวจ เสียงของเธอสั่นเทา ขณะที่เธอขอร้องให้เจนเซ่นตรวจสอบบันทึกการเงินและคดีที่ถูกเก็บถาวร เธอไม่กล้าทิ้งชื่อไว้ เพราะเธอรู้ดีว่า ยิ่งเธอไม่เปิดเผยตัวได้นานเท่าไหร่ เธอก็ปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น แต่ในคืนนั้นเอง บานปรากฏตัวที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ เธอไม่เคยบอกที่อยู่ของเธอกับใครเลย แต่ตอนนี้เขามาอยู่ตรงนี้แล้ว มันชัดเจน เขาติดตามเธอมาตลอด เขาเดินเข้ามาแสร้งทำเป็นห่วงใย แต่สีหน้าและน้ำเสียงของเขา บ่งบอกว่ามันไม่ใช่ความห่วงใยจริงๆ ภายในอพาร์ตเมนต์อันมืดสลัว บรรยากาศอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก แต่เจเน็ตไม่ยอมถอย เธอยืนหยัด แม้ในใจจะสั่นกลัว แต่เธอปฏิเสธที่จะถูกข่มขู่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของค่ำคืนที่ไม่มีวันลืม เธอกล่าวหาบานตรงๆว่าเขาคอร์รัปชัน เธอขู่ว่าจะเปิดโปงทุกอย่าง ในมือของเธอกำแน่นด้วย USB ไดรฟ์มันคือหลักฐานเดียวที่จะมัดตัวเขาได้ บานชะงักไปชั่วขณะ เขาดูหวั่นไหว แต่พยายามรักษาความสงบ เสียงของเขาฟังดูเรียบนิ่ง แต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยโทสะที่ปะทุอยู่ภายใน การเผชิญหน้าระหว่างทั้งสองทวีความตึงเครียดขึ้นทุกวินาที จากคำพูดธรรมดากลายเป็นเสียงตะคอกโต้เถียงกัน และแล้วมันก็เกิดขึ้น ในเสี้ยววินาทีแห่งความตื่นตระหนก เจเน็ตพยายามวิ่งไปที่ประตู แต่บานคว้าแขนเธอไว้ กระชากเธอกลับมาด้วยแรงทั้งหมดที่มี สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น กลายเป็นภาพเบลอระหว่างความโกรธและความกลัว บานกำลังบันดาลโทสะ มือของเขาบีบรอบลำคอของเธอ แน่นขึ้นแน่นขึ้น จนกระทั่งร่างของเธอหยุดดิ้น ความเงียบโรยตัวปกคลุมห้อง มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของบาน เขามองร่างไร้ลมหายใจของเจเน็ต ตระหนักได้ถึงสิ่งที่เขาเพิ่งทำลงไป เขาถอยหลังดวงตาเบิกโพลง ร่างของเธอนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น เวลาหลายชั่วโมงผ่านไป บานเริ่มเก็บกวาดทุกอย่าง เขาลบร่องรอยของตัวเองอย่างพิถีพิถัน เช็ดทุกพื้นผิว เก็บกวาดทุกสิ่งที่อาจเชื่อมโยงถึงเขา เขาค้นหาทุกมุมของห้อง กวาดเอาสมุดบันทึกเอกสารรายงานทุกฉบับที่เธออาจสะสมไว้ แต่เขาพลาดบางอย่าง ใต้โซฟามีเศษกระดาษฉีกขาดแผ่นหนึ่ง และที่สำคัญที่สุด เขาไม่พบ USB ไดรฟ์เจเนตซ่อนไว้อย่างแนบเนียน ย่ำรุ่งของวันที่ 11 มีนาคม บานเดินออกจากอพาร์ตเมนต์ของเธอ มั่นใจว่าเขาได้ลบหลักฐานทั้งหมดแล้ว แต่เขาประเมินเธอต่ำเกินไป เจเน็ตวางแผนไว้อย่างรอบคอบ หลักฐานทั้งหมดที่เธอรวบรวมจะไม่หายไปไหน และมันจะกลับมาเปิดโปงเขา การสืบสวนการฆาตกรรมของเจเน็ตเมอร์ฟี่เริ่มขึ้นในไม่กี่วันต่อมา วันที่ 15 มีนาคม 3 วันหลังจากพบศพของเธอ นักสืบแมทธิวเครนและโอลิเวีย เจนเซนกำลังพยายามไขปริศนา เกี่ยวกับคนใกล้ตัวของเธอ ในช่วงแรก กัปตันนาธาเนียนบานถูกสอบปากคำในฐานะเพื่อนร่วมงาน และอาจเป็นพยาน แต่พฤติกรรมของเขา รวมถึงความคลาดเคลื่อนในคำให้การ เริ่มดึงดูดความสนใจของพวกเขา เมื่อถูกถามถึงที่อยู่ในคืนวันที่ 10 มีนาคม บานให้คำแก้ตัวอย่างละเอียด เขาอ้างว่าตลอดทั้งคืนอยู่ที่บ้าน กำลังตรวจสอบเอกสารของหน่วยงานและโทรคุยเรื่องโครงการชุมชน ดูเหมือนเป็นคำให้การที่ฟังขึ้น แต่เมื่อขุดลึกลงไป ความน่าสงสัยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ภรรยาของบานไม่ได้อยู่บ้านคืนนั้น เธอเดินทางไปเยี่ยมน้องสาวต่างเมือง และที่สำคัญ บานยืนยันว่าไม่มีใครมาหาเขา หรือโทรหาเขาเลยตลอดทั้งคืน ปฏิทิน 18 มีนาคม เครนและเจนเซ่นกลับไปตรวจสอบคำให้การของบานอีกครั้ง พวกเขาเช็คบันทึกการโทรและข้อมูลอื่นๆ โทรศัพท์มือถือโทรศัพท์ของบานมีการใช้งานในช่วงกลางวัน เครื่องหมายกากบาทแต่หลังจาก 20:30 น.ไม่มีสายโทรเข้าออกเลย ผิดปกติสำหรับคนที่เป็นบ้างานอย่างเขา นอกจากนี้ แม้ว่าเขาจะแสดงความเสียใจต่อการตายของเจเน็ต แต่คำพูดของเขา กลับเย็นชาและขาดความรู้สึกจริงใจ ปฏิทิน 20 มีนาคม จุดเปลี่ยนสำคัญของคดีเกิดขึ้น ตำรวจได้วิดีโอจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าใกล้อพาร์ตเมนต์ของเจเน็ต กล้องถ่ายภาพยนตร์แม้ว่าภาพจะไม่คมชัด แต่มันเผยให้เห็นรถ BMW สีดำเลี้ยวเข้าไปจอดในลานจอดรถใกล้ๆ นาฬิกาปลุกเวลา 21:40 น.คืนเกิดเหตุ รถจอดอยู่ประมาณ 10 นาที ก่อนจะขับตรงไปยังอาคารของเจเน็ต เวลานี้ ตรงกับช่วงที่ฆาตกรเดินทางมาถึง แม้ว่ากล้องจะจับภาพคนขับไม่ได้ แต่เกือบทุกคนในแผนก รู้ดีว่ากัปตันบานขับ BMW สีดำเงาวับคันนั้น หลักฐานแวดล้อมเริ่มกดดันบานขึ้นเรื่อยๆ แต่พวกเขาต้องการหลักฐานที่มัดตัวได้แน่นกว่านี้ บานไม่ใช่แค่ตำรวจทั่วไป เขาเป็นบุคคลสำคัญในแผนก และภาพลักษณ์ของเขาถูกสร้างมาอย่างดี ทำให้การโค่นเขาไม่ใช่เรื่องง่าย ปฏิทิน 23 มีนาคม การสืบสวนพลิกผันอีกครั้ง เปลวไฟมีหลักฐานใหม่ปรากฏขึ้น ปฏิทิน 9 มีนาคม จดหมายรักเมลานี ฮาร์เปอร์ เพื่อนสนิทของเจเน็ต ติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ เธอได้รับพัสดุหนึ่งชิ้น ซึ่งเจเน็ตส่งให้เธอในวันก่อนเกิดเหตุฆาตกรรม กล่องบรรจุพัสดุนั้น มีลายมือของเจเน็ตและตราประทับไปรษณีย์จากแอชวิลล์ ข้างใน แผ่นดิสก์แบบอ่อนเป็น USB drive พร้อมโน้ตสั้นๆ บันทึกย่อในข้อความที่รีบเขียนอย่างเร่งด่วน เจเน็ตขอให้เมลานีส่งไดรฟ์นี้ให้กับคนที่ไว้ใจได้ หากเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ปฏิทิน 24 มีนาคม เมื่อตำรวจตรวจสอบข้อมูลใน USB Drive พวกเขาถึงกับตะลึง เปิดโฟลเดอร์ไฟล์เอกสารภายใน เปิดโปงความผิดของบานอย่างชัดเจน ถุงเงินบันทึกการเงินที่เชื่อมโยงการรับสินบน ผ่านบริษัทบังหน้า สัญลักษณ์อีเมลลับ ระหว่างบานกับองค์กรอาชญากรรม ม้วนหนังสือภาพเอกสารทางการ ที่ถูกแก้ไขหรือทำลายหลักฐาน ใบหน้าที่หวาดกลัวแต่ที่น่าขนลุกที่สุด คือไฟล์บันทึกส่วนตัวของเจเน็ต เธอจดบันทึก ทุกความสงสัยและความหวาดกลัว ตลอดหลายสัปดาห์ก่อนตาย ใบหน้าเศร้าอ้าปากกว้างและเหงื่อตกเธอเขียนว่า บานสะกดรอยตาม เธอ อาคารบ้านเรือนอพาร์ตเมนต์ของเธอถูกบุกรุก โทรศัพท์มือถือโทรศัพท์ลึกลับดังขึ้นตอนดึก เปิดหนังสือในหน้าสุดท้ายของบันทึก ลายมือสั่นเทา แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เปลวไฟ ฉันต้องเปิดโปงเขาไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ใบหน้าร้องไห้คำพูดเหล่านี้กลายเป็นมรดกสุดท้ายของเธอ สัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและความยุติธรรม แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายด้วยหลักฐานจาก USB Drive ตำรวจเริ่มสร้างคดีที่ปิดโอกาสหนีให้กับบาน ปฏิทิน 26 มีนาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจเผชิญหน้าบานในห้องสอบสวน ชายที่เคยเป็นบุคคลน่าเคารพ นั่งอยู่ตรงหน้า เครื่องหมายกากบาทเขาปฏิเสธทุกอย่าง ใบหน้ามุ่ยเขาอ้างว่าหลักฐานทั้งหมดถูกจัดฉากขึ้นมา แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ เปิดโฟลเดอร์ไฟล์วางบันทึกการเงิน กล้องถ่ายภาพยนตร์เปิดภาพจากกล้องวงจรปิด เปิดหนังสือและอ่านบันทึกของเจเน็ต สีหน้าของบานเปลี่ยนไป สัญลักษณ์แสดงอาการโกรธความสุขุมของเขาเริ่มพังทลาย จากความมั่นใจ กลายเป็นหงุดหงิด จากการปฏิเสธ กลายเป็นความเงียบ ปฏิทิน 20 มิถุนายน อาคารโบราณคลาสสิก คดีที่สะเทือนทั้งประเทศ เริ่มต้นขึ้น ผู้หญิงตาช่างในห้องพิจารณาคดีที่แน่นขนาดอัยการแคโรไลน์เฮสอ นำเสนอเรื่องราวที่โหดร้ายของบาน เขาไม่ได้แค่ทุจริต แต่เขาฆ่าเจเน็ตเมอร์ฟี่ เพื่อปกปิดความชั่วร้ายของตัวเอง แผ่นดิสก์แบบอ่อน USB Drive ภาพเงาดำสีที่แสดงว่ากำลังพูดคุยคำให้การของเมลานี ฮาร์เปอร์ ม้วนหนังสือบันทึกการเงินปลอม สัญลักษณ์อีเมลลับของบาน เปลวไฟทั้งหมดกลายเป็นหลักฐานมัดตัว ใบหน้าที่ร้องไห้เสียงดังเมลานีเล่าทั้งน้ำตา เธอพูดถึงความหวาดกลัวและความสิ้นหวังของเจเน็ตในวันสุดท้ายของเธอ แต่ถึงแม้จะกลัว เจเน็ตเลือกจะทำสิ่งที่ถูกต้อง ตาช่างทนายของบาน พยายามบิดเบือนความจริง พวกเขาพยายามอ้างว่า เจเน็ตเป็นแค่ผู้หญิงสับสนที่เข้าใจผิด แต่ไฟสัญญาณของรถตำรวจความจริง หนักเกินกว่าที่พวกเขาจะลบล้าง ปฏิทิน 28 มิถุนายน 2010 ตาช่างหลังจากใช้เวลากว่า 6 ชั่วโมงในการพิจารณา คณะลูกขุนประกาศคำตัดสิน ไฟสัญญาณของรถตำรวจมีความผิดในข้อหาฆาตกรรมขั้นแรก ใบหน้าที่ร้องไห้เสียงดังภายในห้องพิจารณาคดี เพื่อนและครอบครัวของเจเน็ตหลั่งน้ำตาทั้งความเศร้าและความโล่งใจ ที่โต๊ะจำเลย บานนั่งนิ่งกำหมัดขึ้นมือกำแน่น ใบหน้าที่หวาดกลัวใบหน้าซีดเผือด ปฏิทิน 5 กรกฎาคม 2010 โซบานถูกตัดสินโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีโอกาสได้รับทัณฑ์บน ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวการล่มสลายของเขา กลายเป็นบทสรุปของคดีที่เขย่าเมืองแอชวิลล์ถึงแก่น อาคารโบราณคลาสสิกสำหรับชุมชน มันเป็นบทเรียนอันหนักหน่วง เตือนให้ระวังอำนาจที่ไร้การตรวจสอบ หัวใจแตกสลายสำหรับคนที่รักเจเน็ต มันคือความยุติธรรมที่มากับความสูญเสียอันขมขื่น ปฏิทินหลายเดือนต่อมา รถตำรวจที่กำลังจะมาถึงกรมตำรวจแอชวิลล์ถูกปฏิรูปครั้งใหญ่ แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้าย เจ้าหน้าที่หลายคนถูกสอบสวน เพื่อหาความเชื่อมโยงกับเครือข่ายอาชญากรรมของบาน ม้วนหนังสือมาตรการความโปร่งใสใหม่ ถูกนำมาใช้ เพื่อป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เจ้าหน้าที่ตำรวจสำหรับโอลิเวียเจนเซน คดีนี้เปลี่ยนเธอไปตลอดกาล เปลวไฟเธอสาบานว่าจะสานต่อเจเน็ต ขุดรากถอนโคน คอร์รัปชัน ออกจากวงการตำรวจ หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยม เจเน็ตเมอร์ฟี่ กลายเป็นสัญลักษณ์ของ กล้ามแขน ความกล้าหาญ และความซื่อสัตย์ ปฏิทิน1 ปีหลังจากเหตุการณ์ อาคารโบราณคลาสสิกเมืองแอชวิลล์จัดพิธีรำลึก อนุสรณ์แห่งความกล้าหาญถูกสร้างขึ้นที่สวนสาธารณะกลางเมือง ที่ขั้นหนังสือบนแผ่นจารึกมีคำกล่าวทรงพลังว่า แด่เจเน็ตเมอร์ฟี่ ผู้กล้าหาญต่อสู้กับความอยุติธรรม เตือนเราว่าความจริงและความซื่อสัตย์ต้องได้รับชัยชนะเสมอ ลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปยุโรปแอฟริกาแรงบันดาลใจจากเธอจุดประกายการเปลี่ยนแปลงทั่วประเทศ เครื่องกระจายเสียงในที่สาธารณะองค์กรท้องถิ่น เริ่มให้ความรู้ประชาชน เกี่ยวกับวิธีเปิดโปงคอร์รัปชัน รถตำรวจที่กำลังจะมาถึงกรมตำรวจทั่วประเทศ เริ่มทบทวนนโยบายภายใน เพื่อป้องกันโศกนาฏกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นอีก หัวใจแตกสลายแม้เจเน็ตจะจากไป ภาพเงาดำของคนครึ่งตัวสองคนแต่ชื่อของเธอ เปลวไฟยังคงเป็นแรงบันดาลใจ กล้ามแขนเธอไม่ใช่แค่เหยื่อถ้วยรางวัลแต่เป็นฮีโร่ที่เปิดโปงความจริงแม้ต้องแลกด้วยชีวิต โซ่ส่วนบาน ถูกจองจำไปตลอดชีวิต ตาช่างเขาพยายามอุทธรณ์แต่ศาลยืนยันคำตัดสิน บ้านที่ทิ้งร้างในคุก เขาเป็นเพียงนักโทษธรรมดาคนหนึ่ง ที่ต้องเผชิญกับผลลัพธ์จากการกระทำของตัวเอง นกพิราบเมืองแอชวิลล์ค่อยๆฟื้นตัว เปิดหนังสือคดีเจเน็ตเมอร์ฟี่กลายเป็นบทเรียนสำคัญของประวัติศาสตร์ ป้ายเตือนใจทุกคนว่า เปลวไฟอำนาจที่ไร้การตรวจสอบคืออันตราย บอลลูนที่ใช้แสดงว่ากำลังพูดอยู่และเสียงของปัจเจกบุคคล หลอดไฟฟ้าสามารถนำความยุติธรรมมาสู่สังคมได้เสมอ หลอดไฟฟ้าเจเน็ตเมอร์ฟี่มั่นใจว่า เรื่องราวของเธอจะไม่มีวันถูกลืม อาคารโบราณคลาสสิกเธอทิ้ง มรดกแห่งความกล้าหาญ เปลวไฟแรงบันดาลใจที่ส่องสว่างไปชั่วรุ่น โซ่ส่วน นาธาเนียลบาน ชีวิตหลังคำตัดสินเต็มไปด้วย ความโดดเดี่ยวและสิ้นหวัง รถตำรวจที่กำลังจะมาถึงเขาถูกริบอำนาจและอิทธิพลที่เคยมี โซ่ต้องใช้ชีวิตที่เหลือ หลังกำแพงคุก ตาชั่งแม้เขาจะพยายามอุทธรณ์หลายครั้ง สัญลักษณ์ห้ามเข้าแต่ศาลปฏิเสธทุกคำร้อง ม้วนหนังสือหลักฐานที่มัดตัวเขาแข็งแกร่งเกินกว่าจะโต้แย้ง บ้านที่ทิ้งร้างในเรือนจำ ภาพเงาทึบของรูปปั้นครึ่งตัวบานไม่ใช่ ผู้มีอำนาจอีกต่อไป กะโหลกเขาเป็นเพียง นักโทษคนหนึ่ง ที่ต้องจมอยู่กับความผิดบาปของตัวเอง ปฏิทินหลายปีผ่านไป สมุนไพรเมืองแอชวิลล์ค่อยๆฟื้นตัว เปิดหนังสือคดีเจเน็ตเมอร์ฟี่ กลายเป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ ป้ายเตือนตวนใจทุกคนว่า กะโหลกอำนาจที่ถูกใช้ในทางที่ผิด เปลวไฟและความรับผิดชอบที่ถูกละเลย ห้ามเข้านำไปสู่โศกนาฏกรรมเช่นนี้ได้ หลอดไฟฟ้าแต่ในขณะเดียวกัน เปลวไฟเรื่องราวของเธอย้ำเตือนถึงพลังของปัจเจกบุคคล ตาชั่งการลุกขึ้นสู้เพื่อความยุติธรรม แม้ต้องเผชิญกับอันตรายและอุปสรรคมหาศาล โล่ด้วยความกล้าหาญของเธอ เครื่องกระจายเสียงในที่สาธารณะ เสียงของเธอไม่เคยถูกทำให้เงียบลง ตาชั่งเธอเปิดโปง ความฉ้อฉล เปลวไฟเธอยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง หัวใจแตกสลายและเธอยอมสละทุกอย่างเพื่อความจริง อาคารโบราณคลาสสิกชื่อของเจเน็ตเมอร์ฟี่ ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของแอชวิลล์ส่องแสงแวววาวเธอไม่ได้เป็นแค่เหยื่อ ถ้วยรางวัลเธอเป็นฮีโร่อย่างแท้จริง ดาวส่องประกาย มรดกแห่งความซื่อสัตย์และความกล้าหาญของเธอ หลอดไฟฟ้ายังคงส่องสว่าง เปลวไฟเป็นแสงนำทางแก่คนรุ่นหลัง ตาชั่งเตือนให้โลกรู้ว่า กล้ามแขนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ถ้วยรางวัลแม้จะยากเย็นเพียงใดมันก็คุ้มค่าที่สุด